ครับผมวันนี้ก็จะพามาซ่อม หินเจียนะครับ เปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับ ทุ่นใบพัดแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ ฐานก็ยังยาวอยู่นะครับ หมุนได้นะครับ หมุนได้แต่ร้อนนะครับ เพราะว่าใบพัดไม่มีนะครับ ใบพัดแตก ไม่มีใบพัดระบายนะครับพวกนี้ก็ต้องมีใบพัดระบายความร้อนนะครับ ก็ขันน็อตขันถอด ฐานเสร็จแล้วก็ขันน็อต4ตัวนะครับ ขันน็อตเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้ดึงเลยครับหลุดแล้ว <laughs> นี่นะครับใบพัดตัวนี้นะครับแตกนะครับ น่าจะมีเศษอะไรเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วร้อนนะครับ ทุ่นตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเรามีใบพัดเก่าเราก็ใส่ได้นะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ไม่แน่นนะครับ จระบีก็แห้งนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนทุ่นนะครับ เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ นี่นะครับทุ่นเก่านะครับที่เราถอดออกมานะครับใบพัดแตกนะครับที่จริงถ้าเรามีใบพัด เก่าสำรองแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วใบพัดใส่ก็ใช้ได้นะครับ แต่พอดีทุ่น ขายทิ้งหมดแล้วนะครับเป็นของเก่าไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้เก็บใบมันไว้นะครับใบพัดมันไว้ก็เปลี่ยนทุ่นใหม่เลยครับ ทีนี้เราก็ใส่ลูกปืนเรียบร้อยนะครับสองฝั่งนะครับ ใส่เฟืองนะครับ ก็ประกอบด้านนี้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่จระบีเล็กน้อยนะครับอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันร้อนนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์อยู่ข้างบนนะครับหัวตัวนี้จะอยู่ อย่างนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อต4ตัวนะครับ ยึดน็อตให้แน่นนะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ใส่ฐานแล้วก็มาลองนะครับ ยึดให้แน่นแล้วก็ฐานนะครับ ฐานนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ฐานของเดิมยังยาวอยู่นะครับ จะได้อยู่นะครับ ใส่ฐานเข้าไปแล้วก็ขัน ฝาปิดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ อย่างนิ่มเลยครับ ใช้ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม